ในช่วงแรกของเราวันนี้จะไปเกาะติดเรื่องราวของลูกหนังสาวไทยเรานั่นเองครับหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับได้ไปฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับโดยล่าสุดนะครับทางวีรสตรีลูกหนังไทยก็เดินทางกลับถึงบ้านเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับโดยคุณมาดามแป้งนะครับผู้จัดการทีมก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าก่อนเตะทุกครั้งนั้นจะให้ลูกทีมนั้นร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับก่อนที่จะได้บารมีในหลวงนั้นส่งได้ไปฟุตบอลโลกครับ ทัพนักฟุตบอลสาวชาวไทยเรานี่แหละครับเพิ่งจะพาทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ครับให้กับวงการฟุตบอลไทยได้อย่างยิ่งใหญ่ครับหลังจากเอาชนะเวียดนามไป สอง ประตูต่อหนึ่งในรอบชิงอันดับ ห้า ของศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะครับก็ส่งผลให้คว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า ที่ประเทศแคนาดานะครับในเดือนมิถุนายนและก็ปีหน้านั้นก็ต่อจากญี่ปุ่นออสเตรเลียจีนและก็เกาหลีใต้นั่นเองนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับเหล่าวีรสตรีลูกหนังไทยก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดเรียบร้อยครับด้วยเครื่องบินสายการบินไทยเที่ยวบิน ที จี ห้าห้าหนึ่ง นะครับโดยมีกองทัพสื่อมวลชนนี่แหละนะครับไปรอทำข่าวถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันอย่างคับคั่งเลยครับขณะที่ครอบครัวของนักฟุตบอลแฟนบอลและก็ผู้นำกองเชียร์ก็มารอรับเช่นเดียวกันนะครับ ด้านมาดามแป้งครับนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับก็เปิดเผยว่าก่อนลงสนามในแต่ละนัดนั้นได้มีการให้ลูกทีมนั้น ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครับเพื่อระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการปลุกใจซึ่งพระบารมีของในหลวงครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จในครั้งนี้นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วครับมาดามแป้งยังกล่าวต่อไปอีกแล้วครับว่าความสำเร็จของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้ไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับก็ขอถวายให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับซึ่งหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้นักเตะนั้นได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับก่อนที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อสู้ศึกเอเชียนเกมที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ในเดือนกันยายนนี้แหละครับ ส่วนด้านการเตรียมความพร้อมสำหรับฟุตบอลโลกที่แคนาดาในเดือนมิถุนายนปีหน้านี้นะครับก็ทางมาดามแป้งก็ยืนยันว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดให้สมกับที่เป็นตัวแทนของไทยในฐานะ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายของการแข่งขันซึ่งจะต้องมีการเตรียมตัวที่ดีกว่าเดิมครับโดยอาจจะไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียและก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำของโลกด้วย ด้านหนึ่งฤทัยสะทองเวียนครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าจะยึดนักเตะชุดนี้เป็นแกนหลักนะครับเพื่อทำศึกเอเชียนเกมส่วนในฟุตบอลโลกก็จะต้องเสริมความแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับขณะที่กาญจนาสังเงินกับกองหน้าตัวเก่งที่ทำไปสามประตูครับในศึกชิงแชมป์เอเชียครับก็กล่าวนะครับว่า เป็นความสำเร็จครั้งสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตครับซึ่งเธอก็ตั้งเป้าหมายว่าจะคว้าเหรียญทองแดงในเอเชียนเกมส่วนฟุตบอลโลกในปีหน้าก็หวังลึกๆเลยครับว่าจะสามารถผ่านรอบแรกไปได้ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยประสบมาเป็นเวลายาวนานและ เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่เราสามารถทำได้ เราเป็นทีมหญิงทีมแรกของอาเซียนที่คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก เป็นทีมชาติไทยค่ะที่ได้ได้ตั๋วไปนั้นไป และเป็นความหวังสูงสุดของสมาคมและผู้จัดการทีมเราดีใจมากค่ะ และขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยและคนไทยทั้งประเทศที่ช่วยให้กำลังใจและช่วยเชียร์ให้เราจนประสบความสำเร็จวันนี้เราขอขอบคุณมากค่ะ